ครับ มาพบกับผมนะครับบอสที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดอาร์เอสาขากัลปพฤกษ์นะครับ วันนี้ผมพามาชมเจ้าตัว EVEREST Sport นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอ่า Sport Package นะครับ เป็นรุ่น Special Edition นั่นเอง วันนี้เดี๋ยวผมพามารีวิวนะครับ ว่าคันนี้ใส่ชุดแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้าเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว กระจังหน้านะครับ จะเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะครับ ที่มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดสีส้มแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้ลูกค้านะครับใส่เป็นตัวมามาสแตงนะครับ เป็นสีโครเมียมนั่นเอง ส่วนไฟ แอล อี ดี ด้านข้างก็ใช้ได้เหมือนครับเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัว ไฟ แอล อี ดี ที่ติดมากับตัวกระจังรถนั่นเอง ในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับกันชนด้านหน้าก็เลือกใส่เป็นกันชนหน้าวิกเตอร์นะครับ เป็นตัว วี ทู นะครับ ที่ทำสีเดียวกับตัวรถตัดสีดำเงานะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่ตรงรุ่นเลยนั่นเอง นะครับ ตัวนี้กันชนไม่มีการบังเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ไม่ร้องเลยนะครับ มาในส่วนของด้านข้างกัน ด้านข้างนะครับ คันนี้ก็จะใส่เป็นตัวคิ้วล้อ สาม นิ้วนะครับ แบบฟันเฟืองนั่นเองนะครับ ก็ให้ความสวยงามดู luxury มากยิ่งขึ้นนะครับ มาอ่าอย่างที่บอกเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว Special Edition มาพร้อมกับตัวล้อสีดำขีดแดงแบบนี้เลยนะครับ ที่จะเป็นล้อเหมือนลายของ Stormtrak นั่นเองมา ในส่วนของด้านบนนะครับที่พิเศษเลยนะครับ คันนี้เป็น wrap สีดำด้านมาจากโรงงานนะครับ ไม่ได้เอามาทำเองนะครับ ก็รับประกันเท่ากับตัวรถเลยนะครับ ที่ wrap ในส่วนของตัวราวหลังคาด้วย แล้วก็หลังคา นะครับ ด้านบน ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ก็ ใส่เป็นครอบไฟท้ายของ EVEREST นะครับ ที่ เวลาเบรกจะมีไฟนะครับ สีแดงแล้วก็ในส่วนของตัวเวลาถอยนะครับ จะมีไฟเป็นสีขาวนะครับ ก็ เพิ่มความ luxury มากยิ่งขึ้น แต่บอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับ ไม่แยงตา คันหลังแน่นอนนั่นเอง ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะใส่เป็นตัวกันชนท้ายของวิกเตอร์นะครับ อ่า ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นตัวท่อคู่เลขแปดนั่นเอง ก็ ให้ความสวยงามนะครับ ในส่วนของตัววิกเตอร์ก็เป็นรุ่นยอดฮิตนิยมนั่นเอง มาเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันกันว่าคันนี้พอใส่ออกมาแล้ว เป็นยังไงบ้างใน ภาพรวมนั่นเอง ก็ คันนี้ผมบอกเลยว่าราคา หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ บอกเลยสวยลงตัวนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว เดี๋ยวผมมาบอกโปรโมชั่นด้วยกันละกัน ในส่วนของโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ ก็จะให้ไปเลยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นานถึง ห้า ปีเลยนะครับ หรือจะเลือกรับส่วนลดก็ได้นะครับ สูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก นะครับ หรือมาติดต่อบอสได้ที่ฟอร์ดอาร์เอสาขากัลปพฤกษ์ครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ